เรื่องบางเรื่องเนี่ย ก็แปลกดีนะครับไม่เชื่อก็ไม่ได้เพราะว่า พยานในห้องเนี่ย ทั้งครูที่กำลังจะเดินออกไปวืบ ท่านก็ตกใจ เพราะว่าโอ้โห แล้วเป็นการแช่งแบบนิ่งๆนะครับคือผมไม่รู้ว่านั่นคือการแช่ง นะครับผมแค่พูดเฉยๆว่าถ้าใครเอาของผมไปแล้วไม่ยอมมาคืนในวันนี้ขอให้คนคนนั้นน่ะคือปากเน่าภายใน3วัน7วันนับแต่วันเนี้ยที่ผมพูดเป็นต้นไป คุณครูก็รีบวิ่งมาแล้วก็ ลูกลูกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็พูดไปแล้วไงลั่นวาจาไปแล้ว ใครเอาของเพื่อนไปให้เอามาคืนประมาณนี้ แล้วก็ไม่มีใครรับ ผมก็เลยบอกครูว่าเดี๋ยว3วันเนี้ย ใครหายไปจากโรงเรียนก็รู้ หมายความว่าถ้าใครหยุดไปนะครับก็จะรู้เอง3วัน7วันเนี้ยถ้าใครลาหยุดก็จะรู้ว่าเขาปากเน่าอ่ะแน่นอน เพราะว่า คือผมมั่นใจในความรู้สึกเราคือมั่นใจเลยว่าสิ่งที่เราพูดออกไปอ่ะมันจะเป็นจริง โดยที่ อะไรบางอย่างบอกเราเอางี้แล้วกันเราก็คุณครูเขาก็รู้เรื่องพวกนี้นะครับคุณครูเขาก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้แล้วก็ความเชื่อพวกนี้ มันอยู่ในคนไทยอ่ะ มาตลอดยาวนานอยู่แล้วผมคิดว่าไม่ได้เป็นคนไทยอย่างเดียวแหละ เป็นคนประเทศอื่นๆอ่ะถ้าใครพูดอะไรสิ่งพวกนี้ แล้วถ้าเขาถูกอ่ะ แล้วเขาพูดออกมาในสิ่งที่มันเป็นวาจาที่แบบเขาลั่นออกมาแล้วเขากำลัง บอกให้คุณ แบบดิ่งฮวบอ่ะ คนที่ทำอ่ะ เตรียมตัวได้เลยครับไม่ว่าจะศาสนาใดๆก็แล้วแต่ถึงคุณจะไม่ได้อยู่ศาสนาเดียวกับผมก็แล้วแต่ บนโลกใบนี้ไม่ว่าคุณถูกอ่ะแล้วคุณจะพูดขึ้นมาด้วยความถูกต้องแล้วคุณบอกว่าคนคนนั้นต้องเจอสิ่งเหล่านั้นน่ะ นั่นคือทุกๆศาสนามีการสาปแช่งนะครับ มีการพูดในเชิงสาปแช่งอ่ะให้บุคคลที่ทำผิดอ่ะ ได้โดนศาลเตี้ยในสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ คุณครูก็อยู่ใน เขาน่าจะเคยเจอ นะครับเคยเจอคนที่แบบแช่งแล้วเป็นจริงประมาณนี้นะครับครูเขาก็เลยตกใจเขาก็เลยวิ่งกลับมาแล้วก็มาบอกให้ผมกลับไปนั่งที่เขาก็พาผมไปนั่งที่ มันก็ไม่มีพิรุธจากใครเลยนะเพราะว่า มันนิ่งกันหมดอ่ะ คนที่มันไม่ผิดมันก็นิ่งไงไอคนที่ผิดมันก็ต้องนิ่งให้มากที่สุดแต่ว่าความนิ่งของเขาอ่ะมันไม่เนียน พอวันรุ่งขึ้น เลขที่นั้นหายไป วันที่2หายไปวันที่3หายไปแต่เพื่อนๆทุกคนไม่มีใครลาป่วยเลยนะครับ วันที่4คุณแม่เขามาลา ว่า ลูก ป่วยนะครับคุณครูก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะหรือมันจะเป็นอย่างที่ผมพูดเอาไว้ ว่าภายใน3วัน7วันนับจากวันที่ผมพูดวันนั้น แล้ววันที่4แล้วแม่เขามาลาป่วยให้ลูกพอวันที่5ก็ยังหายไปอยู่วันที่7ก็หายไปอีก จนวันที่8มาเรียนปากเน่านะครับ ยังเป็นรอยปากเน่าอยู่เลยนะ แล้วก็พูดแบบพูดไม่ได้อะมันเป็นการพูดที่ลำบากมากๆอะครับ คือแม่เขาก็ต้องพามาที่โรงเรียนในวันที่8แล้วก็มาถามคุณครูว่า สิ่งเนี้ยเป็นของใครก็หมายถึงทั้งไอ้เครื่องฟังเพลงแล้วก็ทั้ง สมุด ยางลบปากกาเขาค่อยๆขโมยผมไปอ่ะผมแบบงงมากอ่ะไปอยู่กับเขาเยอะมากเลยครับผมเปิดร้านได้เลย <laughs> ผมแบบเฮ้ยนี่มันขโมยเราตลอดเลยหรือไงนะครับก็เอาค่อยๆเอาของพวกนั้นอ่ะมาให้คุณครูดูอ่ะนั่นมันคือของผมหมดเลยไง นั่นทั้งปากกายางลบดินสอกด ทุกอย่างลิควิดนู่นนี่นั่นอะไรที่ผมต้องใช้เรียนนะครับเอามาคืนแล้วก็ถามว่านี่ของใครนะครับ เพื่อนทั้งห้องหัวเราะหมดเลยเพราะว่านั่นไงคือ3วัน7วันจริงๆนะครับแล้วก็มันเกิดเหตุ ที่มากกว่าคำว่าปากเน่าที่บ้านเขาด้วยอ่ะ มันเกิดความซวย ในรูปแบบอื่นๆในที่บ้านเขาด้วยอ่ะจนแม่เขาอ่ะจะต้องให้ลูกเขาอ่ะมาขอโทษขอขมาผมนะครับก็มีวันนั้นนะครับก็มีการขอโทษ ด้วยคำพูดที่แบบเราฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าปากเขาเน่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพานมีดอกไม้มีอะไรนั่นน่ะตามประเพณีของไทยนะครับมาขอขมาผมว่า ขอให้ผมยกโทษให้แบบ แท้จริง เข้าใจคำว่าขอให้ยกโทษให้แบบแท้จริงไหม ถ้าเราแค่บอกไม่เป็นไรมันอาจจะไม่หายไง เขากลัวว่าแบบนั้นเพราะว่าเรื่องราวที่เขาเจอที่บ้านนอกจากลูกเขาปากเน่าแล้วมันซวยเรื่องอื่นด้วยมันซวยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไร คือเขาขโมยยางลบผมไปสมมติมูลค่าของยางลบราคา50กว่าบาท เขาสมมุตินะ ยางลบก้อนนั้นยี่ห้อนี้ราคา50กว่าบาท นะครับ เขาเสียเงินมากกว่า50กว่าบาทเนี้ย100 เท่า รวมมูลค่าทั้งหมดของสินค้าที่ผมโดนขโมยไป นะครับถ้าตีเป็นตัวเงิน ถ้าสมมุติมันอยู่ที่ ประมาณสัก 5,000 กว่าบาท นะครับสมมติ 5,500 เขาก็จะเสียเงินจาก อะไรก็ไม่รู้ครับ รวมทั้งรักษาลูกเขาด้วยรวมทั้งเรื่องอะไรก็ไม่รู้ครับ มากกว่านั้นน่ะ10 เท่า100 เท่าจนมันไม่ไหวไง จาก 5,000 เป็นแสนมันเป็นแสนกว่าเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันพิลึกมันแปลกมันซวยมันเกิดเรื่องมันมีแต่เรื่องแบบอะไรก็ไม่รู้ซวยซ้ำซวยซ้อนแล้วไม่ใช่ซวยแค่ลูกไงคือมันซวยไปทั้งตระกูลเขาเลยอะ ลามไปทั้งสะใภ้ลามไปทั้งใครก็ไม่รู้ต่อใครเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆมันวิ่งมาหาครอบครัวเขาอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยจะต้องรีบเอาของทุกอย่างพวกนี้ที่ลูกเขาขโมยอะมาคืน แล้วก็ผมก็ได้ ก็งงนะนั่นคือการรับขมาครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับด้วยผ่าน แบบ ประเพณีเลย ผมก็ไม่ทราบนะครับเขาก็มีดอกไม้ธูปเทียนนุ่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้นะผมก็รับมาแล้วก็บอกว่า ถ้าได้ครบทุกอย่างแล้วก็มองอ่ะครบไม่ครบไม่รู้แหละแต่ว่า สิ่งของเหล่านั้นน่ะบางอย่างอ่ะเป็นสิ่งของชิ้นเดียวที่พ่อหรือแม่หรือญาติที่รักเราซื้อให้เรา แล้วหาซื้อไม่ได้อีกแล้วอย่างเงี้ยครับเป็นของที่มีอยู่ชิ้นเดียวอย่างเงี้ยครับแล้วก็หาซื้อไม่ได้อีกแล้วบางอย่าง ผมก็เลยรู้สึกว่า เอาบางอย่างที่มันมีค่าทางใจของเราคืนมาไอ้มูลค่าทางเงินน่ะ มันคือได้คืนแล้วไงแต่มูลค่าทางใจอ่ะมันฟูมากกว่านั้นผมก็รับผ่านแล้วก็บอกว่า เขาให้พูดว่าคำว่าอโหสิกรรมให้นะครับก็คือว่ายกโทษถ้าเป็นภาษาบาลีสันสกฤตก็คือยกโทษให้ประมาณนี้นะครับ ขออโหสิกรรมยกโทษให้ไหมก็คืออโหสิกรรมให้ประมาณนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อครับวันนั้นที่เขาเรียนอยู่ปากเขาค่อยๆยุบแบบเห็นได้ชัดเลยแล้วเขาก็มายกมือไหว้ผมไม่ได้ยกมือไหว้แบบธรรมดานะก็คือว่ามาไหว้ที่ไหล่ผมนะครับมาไหว้ที่ไหล่ผมผมก็รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันก็ นะแล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวไงที่มีคนมาลองของในลักษณะแบบนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่ได้เนี่ยมันคือการได้ในลักษณะที่ เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ที่สักเนี่ย ได้ ประสิทธิ์ประสาทวิชาจริงๆของจริงนะครับแล้วก็สักอักขระจริงที่พระ หรือครูบาอาจารย์ท่านได้มาแต่โบราณเป็นตำราโบราณนะครับ สิ่งที่ผมได้ก็คือว่า อาจจะเป็นของเก่าด้วยแล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องของการที่หม่าม้าไปสักสาลิกาด้วยนะครับ แล้วก็ ถามว่าดีไหมก็คือห้ามทำตามข้อห้ามเท่านั้นเองสำหรับคนที่ไปสักนะแต่ส่วนตัวลูกเนี่ย ก็คือระหว่างที่ ไปสักเนี่ยเหมือนผมก็ได้ลง ไปด้วยอ่ะโดยที่ว่าผมไม่ได้สักอะไรแต่คือว่าหมายความว่าผมไม่ได้มีสาลิกาลิ้นทองนะ แต่ความหมายของผมคือว่าสิ่งที่ผมเป็นน่ะ มันจะทำให้ไอ้ของเดิมๆของผมอ่ะมันทวีคูณขึ้นหมายความว่า ถ้าคุณเป็นคนดีและคุณเป็นคนขยันทำมาหากินวันหนึ่งผมไปช่วยหรือผมอวยพรคุณ คุณจะดีขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณเป็นคนดีจริงๆนะครับขอย้ำว่าเป็นคนดีจริงๆนะ แล้วก็ เราก็ พูดภาษาเดียวกันน่ะถ้าคนดีนะครับก็จะพูดภาษาเดียวกันพอเราอวยพรไปแล้วพลังบวกตรงนี้จะส่งไปหาคุณเต็มๆเลยคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองตามคำพูดผมอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าผมมีความพิเศษหรือเป็นผู้พิเศษต้องพูดแบบนี้ก่อนนะแต่ว่าคนที่มีวาจาสิทธิ์เนี่ย เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเรื่องของคุณเคยได้ยินเรื่องของการมีลิ้นปานไหมครับ คุณตาผมมีลิ้นที่ปานเคยพูดไว้ใน EP ก่อนแล้วนะครับก็สิ่งพวกนี้จะติดมาที่ลูกที่หลานด้วยนะครับการมีวาจาพวกนี้แล้วก็คนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเล่น เขาเรียกว่าของเล่นของเขาหมายความว่าไม่ได้เรียกคุณไสยเสมอไปนะเขาจะเรียกว่าคาถา เป็นคาถาป้องกัน กันภัยหรือว่า เป็นแบบเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องพวกนี้ในสมัยก่อนมีจริงๆแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็สามารถทำอะไรได้แบบพิลึกพิลึกที่เราแบบคาดไม่ถึงในปัจจุบันนี้เลยนะครับ แล้วก็มันส่งผลมาถึงลูกหลานนะครับแต่ว่าทางครอบครัวผมอะไม่ได้เล่นสายดำ เป็นสายขาวนะครับเป็นสายที่แบบทำบุญน่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันตัวทั้งหมดเป็นเรื่องของการปกป้องครอบครัวทั้งหมดไม่ได้เป็นเรื่องของการไปทำร้ายใครสิ่งที่ได้มาคือการแก้ไขอย่างเช่นระเบิดปวก ใน ทำตั้งศาลพระภูมินะครับหรือทำยาหรือว่ารักษาโรคอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหมอไทยโบราณนะครับ ที่จะเป็นหมอยาหมอไทยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการนวด อะไรพวกนี้คุณตาก็จะอยู่ยาวนานมากตั้งแต่ ก่อนสงครามโลกอ่ะ ประมาณนี้ยุคสงครามโลกก่อนสงครามโลกนะครับแล้วก็จนมาถึงรัชกาลที่9ก็สิ้นไปนะครับส่วนคุณปู่ก็รัชกาลที่5ก่อนหน้านั้นอีกล่ะซึ่งว่าสิ่งเหล่านี้มันต่อเนื่องมาถึงลูกหลานเพราะว่าตำราบางอย่างจะส่งทอดหรือว่าจะเป็นต้นสายตระกูลประมาณนี้ครับก็สืบทอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดไหนที่ญาติพี่น้องที่ผมกำเนิดมานะครับและรวมทั้งของเก่าที่ติดตัวเรามาหมายถึงว่าจิตที่มีสมาธิของเราอะที่ติดตัวมาที่เราเคย ตั้งใจปฏิบัติอะไรต่างๆนานามาตั้งแต่อดีตชาติของเราจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่นะครับที่เราจะมีสมาธิตั้งจิตใจดีๆมีสติดีๆแล้วก็บอกให้คนทำดีๆพูดดีคิดดีเนี่ย อันนี้ผมจะย้ำอยู่เสมอเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จริงและเป็นเรื่องที่อย่าไปทำร้ายอย่าไปมองคนที่ภายนอกอย่าไปมองสิ่งรอบตัวของคนนั้นนะว่าเราจะต้องตัดสินคนคนหนึ่งว่าเขาเป็นคนไม่ดีเพราะ ว่าทุกคนมีเหตุและผล ในตัวของตัวเองนะครับ ขนาดคนทำเลวๆอ่ะก็มีเหตุผลเช่นกัน เหตุผลของคนทำเลวมีอยู่แค่2อย่างคือ ทำเลวเหตุผล ด้วยอย่างแรก คือเลว ในเนื้อแท้ไม่ต้องพูดหรอกว่าทำเลวเพราะอะไร เพราะมันเลวอยู่แล้วมันชั่วอยู่แล้วตั้งใจที่จะทำชั่ว เหตุ2คือ ผิดพลาด หรือมีคนไปทำเขาก่อน แล้วเขาต้อง จัดการด้วยศาลเตี้ยเพราะว่าบางอย่าง มันไม่ทันใจเขา ก็เลยติดคุกไปอะไรไปก็เลยมองว่าเป็นคนเลวในสังคม ในกรณีที่2นะแต่ในกรณีแรกคือตั้งใจเป็นคนเลว เลวด้วยเนื้อแท้ของตัวเองนะครับอันนี้น่ากลัวมาก เลวประเภทแรกนะ ส่วน คนดีมีเหตุผลในการทำอะไรไหม มีทุกคนเหตุผลทุกคนมีหมด ดังนั้นเราอย่าไปจับตัดสินใครนะว่าคนนั้นเป็นคนชั่วคนเลวคนดี แต่งตัวแบบนี้ต้องเป็นเด็กไม่ดีแต่งตัวแบบนี้ต้องเป็นคนอย่างนั้นต้องเป็นคนอย่างนี้ไปตัดสินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ ใครสักคนหนึ่งพูดกับเราแบบนี้แบบนั้น มันจะต้องมีเหตุและผลของมันนะครับเราต้องหา ต้นต่อให้เจอว่าเหตุและผลตรงนั้นมันอยู่ที่ไหนนะครับ สิ่งที่กำลังจะพูดอยู่เนี่ย การสักการอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการสักอย่างเดียวไงมันอยู่ที่การปฏิบัติด้วย เหมือนเรื่องของการสักลายมือผมก็คิดว่า ผมอยากจะพูดเรื่องนี้ วันเกิด คุณเปลี่ยนได้ไหม บัตรประชาชนว่าวันเกิดคุณเกิดวันนี้เดือนนี้พศนี้คุณเปลี่ยนได้ไหมเกิดมาแล้วเปลี่ยนไม่ได้ถูกไหม ลายมืออ่ะมันเปลี่ยนทุกๆ7วัน1เดือน3เดือนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการสักลายมือเนี่ย ผมขอบอกว่าแล้วแต่ความเชื่อ ความศรัทธา นะครับว่าคุณจะไปสักแล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตได้ไหม ระวังจะต้องไปเลเซอร์ออกแล้วเป็นคีลอยด์นะโอเคป่ะ ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท่านไปศึกษาอาจารย์แต่ละท่านด้วยว่าได้ตำราโบราณมาจากไหน ถึงมาสักลายมือแล้วเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงหรือเพราะบางคนนะไปสักปุ๊บอะ ชีวิตลงเหวทันที นะครับอันนี้ก็จะขอเตือนเอาไว้นะครับสายมูทั้งหลายด้วยนะครับแล้วก็การสักสาริกาตรงเนี้ย ที่ผมมาพูดเนี่ยเพราะว่ามีคำถามนี้เกิดขึ้นมานะครับผมก็จะขอตอบว่า เรื่องราวการสักเนี่ย มันเกิดขึ้นโดยตรงกับที่บ้านผมแล้วก็สิ่งที่ทางบ้านผมอะ ทำปฏิบัติก็คือว่า คิดดีทำดีพูดดีนั่นแหละครับง่ายสุดนะครับไม่ต้องทำอะไรมาก สิ่งที่จะคุ้มครองเราก็คือคิดดีทำดีพูดดีเลยนะครับ มันก็จะไม่มีเรื่องละ มันก็จะไม่มีปัญหาละมันก็จะไม่มีเวรกรรมละ ทุกอย่างมันจะเจริญรุ่งเรืองไปหมดเพราะว่าเราคิดดีทำดีพูดดีไงเพราะว่าเราไม่ได้คิดเลวทำเลวพูดเลวไง ถ้าเกิดเป็นคนแบบนั้นมันก็จะต้องมี อะไรเฟี้ยงมาบาทาประมาณนี้ นะครับก็ เลยอยากจะขอเตือนเอาไว้ในเรื่องของการสักเลขยันต์นาคละนู่นนี่นั่นไปศึกษาอาจารย์ให้ดีๆด้วยนะครับเพราะว่า อาจารย์ที่สักให้หม่าม้า ท่าน มีความเมตตา มีความกรุณา เป็นคนพูดดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง แล้วก็เป็นคนถือศีลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับแล้วก็ ในชีวิตบั้นปลายในการเสียชีวิตของท่านสงบสุขนะครับนั่นเขาเรียกว่าคนมีบุญนะครับแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ไม่ตื่นตระหนกกับนู่นนี่นั่นอะไรท่านเป็น ได้ตำรามาดีแล้วก็ปฏิบัติดีแล้วก็ มาทำตรงนี้ นะครับแล้วก็เสริมดวงชะตานู่นนี่นั่นตามชะตาชีวิตของท่านอ่ะ แล้วก็สิ่งที่ได้รับเนี่ยหม่าม้าก็ได้รับของดีมาแต่ว่าที่ฟันแตกเนี่ยก็เพราะว่าทำผิดกฎไงคือข้อห้ามไงแต่ว่าในเรื่องของวาจาสิทธิ์เนี่ย ถ้าแม่ผม แช่งใครก็เช่นเดียวกัน เกิดขึ้นแบบนั้นเลยภายใน3วัน7วันอันนี้ผมเห็นมาแล้วนะครับอย่าได้พูดออกมาเจียว ยิ่งผมนี่คือ มันไม่ใช่ว่าผมมีสาริกาลิ้นทองนะแต่ความหมายของผมคือว่ามันไปเพิ่ม สิ่งที่เราปฏิบัติมาอดีต แล้วก็ปฏิบัติในปัจจุบัน มันเพิ่มเติมเพราะว่าณตอนนั้นผมยังเบบีอยู่ในท้องของแม่เราเป็นวุ้น เราจะไปปฏิบัตินั่งสมาธิในท้องมันก็คงไม่ใช่หรอกครับ มันก็เลยสิ่งที่จะพูดก็คือว่าผมคงไม่ได้นั่งสมาธิในท้องนะครับผมคงเป็นวุ้นแล้วก้อนเนื้ออูแวะอูแวะอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ยังดูดลกแม่อยู่เลยนะฮะแต่ว่าพอดีว่าด้วยแม่เราไปลงอักขระสิ่งเหล่านั้นเลยเหมือนครอบเราไปด้วยนะครับก็คุ้มครองเราไปด้วยซึ่งว่าก็จะเตือนเอาไว้อย่าประมาทกับบุคคลต่างๆอย่าปามาสอย่าปารบเขาอย่าไปใส่ร้ายป้ายสีโดยที่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรยังไงเป็นใครแบบไหนอะไร จงทำดี คิดดีๆพูดดีๆสิ่งดีๆเกิดกับคุณไม่ว่าจะการงานอาชีพใดๆขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองขอให้ EP นี้ พี่คนนี้ได้คำตอบในเรื่องเล่า2โลกที่ตอบคำถามพี่ไว้นะครับขอให้ติดตามเราด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ดีๆน่ารักน่ารักสร้างสรรค์ด้วยนะครับขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ อย่าให้ผมแช่งนะ